ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว เราจะทราบได้อย่างไรว่าเราได้ทำสำเร็จแล้ว ติดตามรับฟังกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คว่าเราได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนสำเร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีเช็คว่าเราผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว แต่มันสำเร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วหรือยังนะคะ เพราะก็มีหลายๆคนที่สมัครเรียบร้อยแต่ไม่มั่นใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีแรกกันเลยค่ะ สำหรับวิธีแรกเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการเช็คผ่านแอปในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยค่ะ พอดีว่าวันนี้นะคะ น้อยก็ผูกบัญชีไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ กับธนาคารกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่แอปธนาคารกรุงเทพนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะคะ จะอยู่ที่มุมล่างด้านขวามือสุดนะคะ จะมีคำว่าเพิ่มเติมนะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ หน้าถัดไปนะคะ ก็ให้เลื่อนหาคำว่าพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งสำหรับธนาคารกรุงเทพก็จะอยู่ช่วงกลางๆแบบนี้นะคะ คือแต่ละธนาคารเนี่ยอาจจะ ไม่เหมือนกันแต่ก็คล้ายคลึงกันนะคะ ให้เราหาคำว่าพร้อมเพย์ให้เจอค่ะ แล้วกดได้เลยค่ะ หน้าถัดมานะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสพินหกหลัก ซึ่งเป็นรหัสของเราเองนะคะ เมื่อใส่รหัสพินหกหลักแล้ว หน้าถัดไปก็จะเห็นข้อมูลการลงทะเบียนนะคะว่าหมายเลขบัญชีนี้ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็แสดงว่าเราผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยนะคะ ก็รอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรายังกังวลใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะ มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วจริงหรือเปล่านะคะ เรามาดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือหากเราไม่แน่ใจว่าเราผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนสำเร็จหรือยังนะคะ แล้วก็จะใช้บัญชีนี้เพื่อที่จะรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ให้เราลองใช้บัญชีอื่นนะคะ อาจจะยืม บัญชีของเพื่อน บัญชีของพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะคะ แล้วก็ลองทำการโอนเงินด้วยวิธีพร้อมเพย์ได้เลยนะคะ ก็คือใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไปนะคะ แล้วก็ลองโอนเงิน หนึ่ง บาทก็โอนได้นะคะ และทีนี้เราก็ลองใส่ หนึ่ง บาทไปนะคะ ถ้าเกิดว่า โอนไปเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาเช็คที่แอปธนาคารของเรานะคะ ว่ามีเงิน หนึ่ง บาทนั้นโอนเข้ามาที่บัญชีเราหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็แสดงว่าบัญชีของเราผูกไว้กับหมายเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สบายใจได้แล้ว แล้วก็รอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเงื่อนไข สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม แล้วก็ เก้า กลุ่มสาขาอาชีพนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ